เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่มีมาร์ทอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยพี่มีโค้ดมาแจกน้องๆอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe พี่ก่อนที่จะไปดูนะครับมากดให้พี่กันหรือยังถ้ากดแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ตั้งค่านะครับทุกคนนะเหมือนเดิมนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนรางวัลนะแล้วก็ใส่ตามพี่เลยนะครับ0715 ICIGO นะครับหรือว่า0715 Ichigo นั่นเองนะครับโค้ดนี้เลยนะครับใส่เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันนะครับทุกคนนะ เรียบร้อยครับผมเราก็ได้หีบเศษสารพัดมานะครับแล้วก็น้ำยา EXP แล้วก็กล่องของขวัญคุณภาพสูงนะครับกล่องของขวัญเนี่ยเราก็จะเปิดได้แบบว่าของมา up speed ให้รหัสเรานะครับทุกคนนะแล้วก็หีบสารพัดนะครับทุกคนเราก็สามารถเปิดได้เศษแดงด้วยนะอย่าลืมนะครับทุกคน 0715 Ichigo นะครับ0715 ICIGO นะครับใครพิมพ์ไม่ทันสามารถกด stop กดหยุดคลิปและไปใส่กันได้เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะหยุดให้5วินะครับเพื่อให้ทุกคนได้ไปใส่กันนะครับผม เริ่ม เอาละของใส่ครบทุกคนแล้วนะครับ0715 ICIGO นะครับ0715 Ichigo นะครับเป็นโค้ดของ Ichigo นั่นเองนะครับทุกคนเมื่อเช้าพี่เปิดไป3กล่องนะครับกล่องเศษสารพัดไม่ได้เลยนะ <laughs> ได้แต่แบบของขวัญมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะโอ้โหอย่างเกลือเลยเอาละครับก็เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็มีเศษอยู่148เศษนะครับก็ขอให้น้องๆเปิดได้เศษเหมือนพี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาน้องๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับรีบใส่กันนะครับก่อนจะหมดเขตนะแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะและถ้าเกิดมีโค้ดดีๆโค้ดใหม่ๆมาอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจกน้องๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า see you again อย่าลืมกดซับให้พี่ด้วยล่ะ
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า